I gotta convince myself I don't want it, even though I do.
สวัสดีครับ พบกับผมเช่นเคยครับอาฟ่ง หมื่นซ่อง นี่ก็น่าจะเป็น Ep.2 นะครับสำหรับการทำสวน วันนี้พ่นยาโน่นคนพ่นชู บรรยากาศพ่นยา ไปเตรียมอุปกรณ์กัน ถังสองร้อยลิตร
หกล้มคลุกคลานมีบาดแผล
วันนี้ใช้สองถัง พ่นประมาณ วันนี้พ่นประมาณหกร้อยลิตรสายร้อยเมตร เครื่องพ่นยา เครื่องเบนซินพร้อมปั๊มพ่น
ฟันฝ่าทุกวิกฤต มันคือเบ้าหลอมชีวิต
พร้อมแล้วก็ไปที่สวนกัน โอ้มันเปิดน้ำ เอาเปิดน้ำ
เจอฝนแรงหรือน้ำท่วมใหญ่ พืชผลราคาหล่น
หมดไว้หกเกียงเนี่ย
แต่ด้วย
ก็รอบนี้ สี่ร้อยลิตรก่อนสองถังสำหรับตัวนู่น ตอนนี้ก็พร้อม เดี๋ยวมารู้จักตัวยาก่อน รู้จักตัวยากันสักนิดหนึ่ง ยาเป็นยาอันตราย อันนี้เป็น สาหร่าย อันนี้ คาร์เบนดาซิน ชื่อสามัญนะครับ อันนี้ชื่อสามัญโอเมโทเอต แล้วก็เป็นปุ๋ย ยี่สิบเอ็ด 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 บวก ที อี นี่ผสมยาเสร็จแล้ว เดี๋ยวไปต่ออุปกรณ์ข้างล่าง แต่แต่ เครื่องยนต์เบนซิน นี่ หกจุดห้า แรงม้า เห็นไหมแรงม้าแรงม้า ฮอตพาวเวอร์
วันนี้ผู้คนต่างอ่อนล้า
ใช่ปะวะ
เกษตรผู้กล้าไม่อาจอ่อนแรง
เติมเบนซิน เก้าสิบห้า
สองมือยังว่างสองมือยังปลูกให้ในจานยังมีข้าวแกง
บุ๊บ
ให้คน
เติมไปหนึ่งลิตร
มีกิน มีแรง
โอเค แล้วก็เดี๋ยวต่อ
เกษตรกรนักสู้ผู้ยิ่งใหญ่
สายไปนี่ สายให้ครบ ต่อสายให้ครบ
ถึงเวลาที่ต้องสู้อีกครั้ง
แล้วก็เดี๋ยวไปพ่นกัน พนักงานก็เตรียม พนักงานปะใช่พนักงานไหม
เกษตรกรนักสู้ผู้ยิ่งใหญ่
หรือเจ้าหรือเจ้าของสวน ของสวนก็บรรจงใส่หน้ากาก
ไม่เคยก้มหน้าให้ชะตากลั่นแกล้
เพื่อความปลอดภัยของร่างกาย
ง หยิบจอบเสียมเคียวคราดขึ้นมาด้วยแร
แล้วก็ทางเดินหายใจ ใส่หมวกทับอีกครั้ง
ง ใช้ใจที่แกร่งดังหินผา
แล้วไปพ่นกันเลย
ฟันฝ่าเผชิญสู้ไป
ก็ประมาณนี้
เกษตรกรนักสู้ผู้ยิ่งใหญ่ รวบรวมเรี่ยวแรงพลังและศรัทธา เกษตรกรยิ่งสู้จะยิ่งแกร่ง เพื่อฟ้าหลังฝนที่สวยกว่าทุกครา หยิบจอบเสียมเกี่ยวคลาดขึ้น
ก็อย่างที่บอกไปขั้นต้นนะครับ
ใช้ใจที่แข็งดังหินผา
ใช้สายร้อยเมตร ผมจอดรถไว้กลางสวนหัวท้าย
ฟันฝ่าเผชิญสู้ไปด้วยกัน
พ่นไปทีละครึ่งสวน
เกษตรกรสู้ไปด้วยกัน
เสียเวลาครับสายพัน ลากอยู่นู่นสายพันอยู่นี่ โอ้ เวรกรรม ที่พ่นอยู่นี่ก็กำลังเรียกใบ
เกษตรกรผู้สู้กับความไม่แน่นอน
ชุดสอง ใบชุดนี้ ก็ หมดไปแล้วหนึ่งถัง กำลังตะแคงอยู่เดี๋ยวต้องผสมถังสองล่อเลย ผสมเสร็จแล้วเริ่มกันใหม่
ตากแดดตากลมตากฝน
ดึง
ดังเหล็กกล้าฟันฝ่า แกร่ง เจอฝนแรงหรือน้ำท่วมใหญ่
เริ่มสวนที่สอง โอเคมาลุยสวนที่สองกัน
พืชผลราคาหล่นหายไม่เหลือค่า
อายุสองปี ไปเตรียมเฮ้
แต่ด้วยใจ ที่มันยิ่งใหญ่กว่าจะล้มสักกี่ครา ก็ลุกขึ้นมาสู้ใหม่ เกษตรกรนักสู้ผู้ยิ่งใหญ่ ถึงเวลาที่ต้องสู้อีกครั้ง เกษตรกรนักสู้ผู้ยิ่งใหญ่ ไม่เคยก้มหน้าให้ชะตากลั่นแกล้ง
สวนเล็กก็จะรกๆหน่อย แล้วก็ ฝากกดติดตามกดซับสไครบ์
หยิบจอบเสียมเกี่ยวขาดขึ้นมาด้วยแรง
กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไป
ใช้ใจที่แกร่งดังหินผา
แล้วก็สปอนเซอร์ยังคอยเหมือนเดิมครับ ปุ๋ยยาปุ๋ยเคมีปุ๋ยฆ่าแมลงเข้ามาได้เลยครับ
ฟันฝ่าเผชิญสู้ไปด้วยกัน
ปุ๋ยยาสารเคมีนะครับ เข้ามาติดต่อได้นะครับ ที่สวน เราจะมีกำลังใจในการทำสวนมากเลย ผมรออยู่ครับ ทุกชนิดทุกยี่ห้อทุกบริษัทครับคอยอยู่ ฝาก ฝากด้วยนะครับ ฝากติดตามรับชม แล้วก็ ผู้สนับสนุนท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อมาได้เลยนะครับ
ผู้คนต่างอ่อน
อาฟ่งหมื่นซ่องนะครับ
เกษตรผู้กล้าไม่อาจอ่อน
เคมีผลิตภัณฑ์ทางเคมีทางการเกษตรนะครับ ติดต่อมาได้ ฮอร์โมนปุ๋ย ยาฆ่าหญ้ายาฆ่าแมลงติดต่อมาได้นะครับ คอยอยู่ทุกท่านนะครับ
แก
ก็เสร็จไปแล้ว สองร้อยต้น สวนเล็ก ร้อยยี่สิบต้น สวนใหญ่
นักสู้
โน่นแปดสิบต้น เดี๋ยวไปอีกหนึ่งสวน
ถึงเวลา
ไป
สู้อีกครั้ง
สวนนี้ก็เป็นสวนผสมมีทั้ง ทุเรียนมังคุดลองกอง อันนี้มียืนต้นตายด้วย สวนนี้ก็ สวนเก่าแก่
ที่กล้าเสียเพียวกล้าขึ้นมาด้วย
ก็สวนนี้ก็ประมาณสามสิบปีแล้วหน่อย
ใจที่แกร่ง
ปลูกแซมแล้วตาย
ฟันฝ่า
ต้นเก่าต้นแก่
สู้ไปด้วย กัน
เห็นไหมครับ แซม
สู้ผู้ยิ่งใหญ่
ต้นเล็กต้นน้อยแซมก็ หลายปีละ
พลังและศรัทธา
สวนนี้ก็ประมาณ
ยิ่งสู้
สัก สามสิบสี่สิบต้น ไม่นานนะครับ
ที่สวย
ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะครับ
สู้ไปด้วยกัน
โอเคครับ เจอกันใหม่
เกษตรกรผู้สู้กับความไม่แน่นอนจนเคัยชิน
คลิปหน้าครับ สำหรับ วันนี้ก็สวัสดีคร บ บ๊ายบาย
หกล้มคลุกคลานมีบาดแผล เป็นอาจิน